ด่วน เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญที่ทำให้ทั้งภูมิภาคและทั่วโลกต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา เมื่อกัมพูชาเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ใส่ประเทศไทยอย่างไม่ทันตั้งตัว การบุกโจมตีในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง แต่ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนในทุกวงการ ทั้งด้านการเมืองความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รายงานล่าสุดจากชายแดนไทยกัมพูชาระบุว่า กองกำลังติดอาวุธของกัมพูชาได้เคลื่อนพลเข้าสู่พื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยพร้อมกับกองกำลังเสริมทั้งรถถัง ปืนใหญ่และโดรนลาดตระเวนจำนวนมากการโจมตีเกิดขึ้นแบบสายฟ้าแลบมีเสียงระเบิดและการยิงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องอพยพออกจากเขตเสี่ยงในทันที ฝ่ายไทยไม่ได้นิ่งเฉยกองทัพอากาศได้ส่งฝูงบินรบ F สิบหก และ Gripen ขึ้นสกัดกั้นทางอากาศขณะที่กองทัพบกได้ส่งกำลังพลเข้าประจำพื้นที่ พร้อมรถถังหลักและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกระดมเข้าสู่แนวหน้า การปะทะจึงเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดน นักวิเคราะห์ด้านการทหารชี้ว่าการโจมตีของกัมพูชาในครั้งนี้มีการเตรียมการมาอย่างรอบคอบ ทั้งการสะสมกำลังพลการเคลื่อนย้ายอาวุธและการใช้สื่อโฆษณาชวนเชื่อภายในประเทศ เพื่อสร้างความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวต่อประชาชนของตนเอง อย่างไรก็ตามการโจมตีใส่ไทยเช่นนี้ถือเป็นการท้าทายอย่างร้ายแรงต่อกฎหมายระหว่างประเทศ และอาจกลายเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งขยายวงกว้าง ในพื้นที่ปะทะแรกที่จังหวัดศรีสะเกษรายงานระบุว่ามีการยิงปืนใหญ่ข้ามแดนเข้ามายังพื้นที่ชุมชน สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างจำนวนมาก แม้ทางฝ่ายไทยพยายามตอบโต้ด้วยปืนใหญ่เช่นกัน แต่ด้วยความหนาแน่นของกำลังฝ่ายตรงข้ามทำให้สถานการณ์ยืดเยื้อและซับซ้อน ที่จังหวัดสุรินทร์กองกำลังไทยต้องเผชิญกับการบุกโจมตีของทหารกัมพูชาที่เคลื่อนเข้ามาด้วยรถถังและยานเกราะ การปะทะกันระหว่างสองฝ่ายดำเนินไปอย่างหนักหน่วง เสียงระเบิดและการยิงปืนดังต่อเนื่องตลอดทั้งคืน แหล่งข่าวระบุว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งฝ่ายทหารและประชาชนจำนวนมาก ขณะที่โรงพยาบาลภาคสนามถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับผู้ได้รับผลกระทบ การบุกโจมตีครั้งใหญ่นี้ยังทำให้รัฐบาลไทยต้องประกาศยกระดับความพร้อมรบทั่วประเทศ นายกรัฐมนตรีและผู้นำกองทัพได้ออกแถลงการพิเศษยืนยันว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมให้การรุกรานใดๆมาทำลายอธิปไตยของชาติพร้อมเตือนกัมพูชาว่าหากยังคงดำเนินการในลักษณะนี้ต่อไป ไทยจะใช้ทุกมาตรการเพื่อปกป้องแผ่นดินอย่างเต็มที่ ไม่เพียงแต่ไทยและกัมพูชาเท่านั้นที่จับตาสถานการณ์ ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างเวียดนาม ลาวและมาเลเซียต่างออกแถลงการแสดงความกังวลต่อเหตุการณ์ และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงการขยายตัวของความขัดแย้ง ขณะเดียวกันสหประชาชาติและนานาชาติหลายประเทศก็เริ่มออกมาเรียกร้องให้หยุดยิงโดยทันที และเปิดช่องทางการทูตในการแก้ไขปัญหา อย่างไรก็ตามสำหรับประชาชนตามแนวชายแดนสถานการณ์ยังคงตึงเครียดหลายหมู่บ้านถูกอพยพอย่างเร่งด่วน ผู้คนจำนวนมากต้องละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อหาที่ปลอดภัย มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวขึ้นในโรงเรียนและวัดในพื้นที่ห่างไกลจากแนวปะทะ ขณะที่การส่งอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง สื่อระดับโลกหลายสำนักเช่น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ Al Jazeera รายงานเหตุการณ์นี้เป็นข่าวด่วน และใช้คำว่า Shock in Asia หรือ Asia in Crisis เพื่อบรรยายถึงความรุนแรงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการโจมตีครั้งนี้ ขณะที่นักลงทุนทั่วโลกเริ่มกังวลว่าความไม่สงบอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยเฉพาะตลาดการเงินและการค้าชายแดน หากพิจารณาเชิงยุทธศาสตร์นักวิเคราะห์เชื่อว่ากัมพูชาต้องการสร้างแรงกดดันต่อไทยในหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทเรื่องดินแดน ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจชายแดนหรือแม้กระทั่งเพื่อสร้างคะแนนนิยมภายในประเทศของตนเอง แต่การเลือกใช้วิธีการรุนแรงเช่นนี้กลับอาจส่งผลตรงกันข้าม เพราะจะยิ่งทำให้กัมพูชาถูกกดดันจากเวทีโลก และอาจสูญเสียความชอบธรรมไปโดยสิ้นเชิง ฝ่ายไทยเองก็เผชิญกับความท้าทายอย่างมาก เนื่องจากต้องรักษาความมั่นคงของชาติไปพร้อมกับการดูแลประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ได้รับผลกระทบ การตัดสินใจในการตอบโต้แต่ละครั้งจึงต้องทำอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถแสดงความอ่อนแอให้ฝ่ายตรงข้ามมองว่าไทยไม่พร้อมปกป้องตนเองได้ ความตึงเครียดครั้งนี้ยังทำให้สังคมออนไลน์เดือดพล่าน แฮชแท็กเกี่ยวกับการโจมตีถูกแชร์ไปทั่วโลก โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยภาพและคลิปเหตุการณ์จากประชาชนในพื้นที่ บางคลิปเผยให้เห็นการบินผ่านของเครื่องบินรบ การระเบิดของปืนใหญ่และความโกลาหลในการอพยพผู้คนสิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความจริงจังของสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่โลกภายนอกต่างจับตามองสิ่งที่ยังคงไม่ชัดเจนคือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของกัมพูชา หากเป้าหมายคือการยึดครองพื้นที่บางส่วนหรือการสร้างแรงกดดันทางการเมือง ผลลัพธ์อาจกลับตาลปัตรเพราะไทยเองก็ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติ และกองทัพไทยก็มีขีดความสามารถในการตอบโต้ที่เหนือกว่าในหลายด้าน โดยเฉพาะทางอากาศ หลายฝ่ายเตือนว่าหากสถานการณ์ยังดำเนินต่อไปโดยไม่มีการเจรจา ภูมิภาคอาเซียนอาจเผชิญกับความไม่มั่นคงที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี การค้าที่เคยเติบโตอาจหยุดชะงัก การลงทุนต่างชาติอาจชะลอตัวและประชาชนทั้งสองประเทศจะต้องเป็นผู้ที่รับเคราะห์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ผู้คนทั่วโลกอยากเห็นในตอนนี้คือ การหยุดยิงโดยเร็วที่สุดและการหันมาใช้โต๊ะเจรจาแทนสนามรบ แต่คำถามใหญ่คือทั้งสองฝ่ายพร้อมหรือไม่ที่จะถอยคนละก้าวเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะที่อาจเกิดขึ้นต่อไป เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของภูมิภาคอาเซียน รวมถึงความสามารถของไทยในการรับมือกับภัยคุกคามที่ไม่คาดคิด ขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า สันติภาพที่ดูเหมือนมั่นคงนั้น อาจแตกสลายได้ในพริบตาหากขาดความร่วมมือและความไว้วางใจระหว่างเพื่อนบ้าน นี่คือภาพรวมสถานการณ์ ด่วน กัมพูชาบุกโจมตีไทยครั้งใหญ่โลกตะลึง ที่ทุกสายตาทั่วโลกกำลังเฝ้าติดตาม เราจะนำเสนอความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลล่าสุดอย่างต่อเนื่อง โปรดติดตามอย่างใกล้ชิด